กองทุนพัฒนาสหกรณ์ตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. 2542 โดยการโอนเงินทุนหมุนเวียนส่งเสริมสหกรณ์มาเป็นกองทุนพัฒนาสหกรณ์ เรียกโดยย่อว่า กพส และมีคณะกรรมการบริหาร กพส ทำหน้าที่ในการบริหาร ตรวจสอบ ติดตาม และประเมินผลงานของสหกรณ์ที่ได้รับการส่งเสริมกิจการ กพส เป็นแหล่งเงินทุนสำคัญที่สนับสนุนการดำเนินงานของสหกรณ์ทุกประเภท เพื่อนำไปพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ให้เข้มแข็ง ได้แก่ ให้สมาชิกกู้ยืม รวบรวมผลผลิต จัดหาสินค้ามาจำหน่าย และเพื่อลงทุนในทรัพย์สิน อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.5 ถึงร้อยละ 4 ต่อปี ตามชั้นลูกหนี้ โครงการพิเศษร้อยละ 1 ต่อปี สหกรณ์ต้องมีคุณสมบัติคือ 1. เป็นสหกรณ์ทุกประเภท 2. มีทุนเรือนหุ้นไม่ต่ำกว่า 50,000 บาท 3. ไม่มีหนี้ผิดนัดค้างชำระ 4. ไม่มีข้อบกพร่องทางการเงินและบัญชี กระบวนการให้กู้ยืมเริ่มจาก 1. สำรวจความต้องการใช้เงิน โดยการชี้แจงทำความเข้าใจ และร่วมจัดทำแผนการกู้ยืมเงิน ให้สอดคล้องกับการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ 2. การขอกู้เงิน สหกรณ์ยื่นคำขอกู้ยืม โดยมีการตรวจสอบเอกสาร วิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นจากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ และส่งให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพื่อตรวจสอบ วิเคราะห์ และเสนอความเห็น 3. การพิจารณากลั่นกรอง คณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัด เป็นผู้มีอำนาจในการพิจารณากลั่นกรองแผนงาน โครงการ ภายในวงเงินไม่เกิน 5 ล้านบาท 4. การเบิกเงินกู้ สหกรณ์จะทำหลักฐานการกู้ยืมและหลักประกัน ส่งให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตรวจสอบ เสนอต่อผู้ที่เกี่ยวข้องลงนาม พร้อมทั้งโอนเงินเข้าบัญชีของสหกรณ์ 5. ติดตามการใช้เงินกู้ภายใน 3 เดือน และหลัง 6 เดือนจะมีการติดตามตรวจสอบ เพื่อให้สหกรณ์ใช้เงินกู้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ 6. การเร่งรัดชำระหนี้ ก่อนครบกำหนดชำระคืน 60 วัน และ 30 วัน จะส่งหนังสือแจ้งเตือนให้ส่งชำระหนี้ ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ได้สนับสนุนเงินกู้ยืมให้สหกรณ์ 26 โครงการ รวมจำนวนเงิน 48,686,000 บาท ได้แก่ สนับสนุนเงินกู้ยืมแก่สมาชิกโดยผ่านสหกรณ์จำนวน 16 โครงการ รวมเป็นเงิน 20,600,000 บาท สมาชิกได้รับประโยชน์ 657 ราย สนับสนุนเงินกู้ยืมเพื่อนำไปรวบรวมผลผลิตของสมาชิกจำนวน 5 โครงการรวมเป็นเงิน 20 ล้านบาท สมาชิกได้รับประโยชน์ 606 ราย สนับสนุนเงินกู้ยืมเพื่อนำไปจัดหาสินค้าเพื่อจัดจำหน่ายให้กับสมาชิกจำนวน 3 โครงการรวมเป็นเงิน 4,200,000 บาท สมาชิกได้รับประโยชน์ 139 ราย และสนับสนุนเงินกู้ยืมเพื่อนำไปลงทุนในทรัพย์สินจำนวน 2 โครงการ รวมเป็นเงิน 3,886,000 บาท สมาชิกได้รับประโยชน์ 130 ราย มีสหกรณ์ลูกหนี้ผิดนัดค้างชำระจำนวน 4 แห่ง ได้รับการแก้ไขจำนวน 1 แห่ง โดยได้รับการพิจารณาลดหนี้จากคณะกรรมการบริหารกพส เนื่องจากสามารถปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขได้ ส่วนอีก 3 แห่ง สถานะหนี้อยู่ในระหว่างประกาศขายทอดตลาดทรัพย์ที่ดิน ประโยชน์ที่ได้รับจากการสนับสนุนเงินให้กู้ยืมกพส ด้านสมาชิกสหกรณ์สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ ลดต้นทุนการเพาะปลูก มีเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ มีรายได้เพิ่มขึ้น ส่งผลให้สมาชิกชำระหนี้ได้ ด้านสหกรณ์สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ เพิ่มเงินทุนหมุนเวียนในธุรกิจ สมาชิกมีความเชื่อมั่นและศรัทธา ส่งผลให้สมาชิกนำเงินมาชำระหนี้ และสามารถแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระได้ ด้านเศรษฐกิจ ช่วยรักษาเสถียรภาพและตรึงราคาสินค้าเกษตรไม่ให้ตกต่ำ ช่วยพยุงราคาสินค้าเกษตรให้สูงขึ้น